ตอน ฝันที่เป็นจริง
และแล้ว เจ้าหญิงเจ้าชาย ก็อยู่ด้วยกัน อย่างมีความสุข
ทำไมเด็กมนุษย์โลกต้องนอนกลางวันด้วย เป็นสิ่งมีชีวิตที่ไม่สะดวกเลย คิดดิ ฮะ เฮ้ย
สัตว์ประหลาดบุกโลกแล้ว เฮ้ย อะไรหรอ เกิดอะไรขึ้น โอ้ยโอ้ ตายแล้วอะไรกันเนี่ย
ไหนไหนอะสัตว์ประหลาดฮะไหนไหนอะไอ้ยา
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โห อะปังปองละเมอหรือเปล่าอ่ะคุณครูกิ๊กช่วย อย่างนี้ต้องใช้ทำไม้ตายสกัดจุกปุกนิทา ยา ค่ะขอโทษครับครูกิ๊กนะ ปังกำลังฝันว่าเป็นสัตว์ประหลาดถล่มเมืองสนุกดีครับ แต่ดันตื่นขึ้นมาซะก่อนก็เลยเล่นต่อจากในฝันนะครับ
ความฝันก็คือความฝันจ้ะอย่าเอามาปนกันสิจ๊ะ
ความฝันคืออะไรล่ะครับ
การฝันเป็นกลไกทางจิตอย่างหนึ่ง ที่เกิดจากที่คนเรา นำสิ่งที่เจอตอนตื่นมาขบคิดต่อตอนนอน ความฝันก็จะช่วยให้คนเราโตขึ้นแล้วก็เข้าใจตัวเองมากขึ้นยังไงล่ะจ๊ะในความฝันเราอยากทำอะไรก็ทำได้ทุกอย่างการทำความฝันให้เป็นจริงน่ะก็ทำได้ แล้วมันก็เป็นแรงจูงใจยอดเยี่ยมที่ทำให้งานในชีวิตจริง ประสบความสำเร็จด้วยนะจ๊ะ
ทำความฝันให้เป็นจริงได้ด้วยล่ะ
อ๋อแรงจูงใจเหรอเหมือนไอ้แมงสาบแมนสู้สุดใจปล่อยพลังเฮือกสุดท้ายหรือเปล่าครับ
เกือบเหมือนจ้ะแต่ว่าเราต้องรู้จักแยกแยะว่าสิ่งไหนบ้างที่ควรทำหรือไม่ควรทำในความเป็นจริงด้วยอย่างเล่นเป็นสัตว์ประหลาดแกล้งเพื่อนอย่างเมื่อตะกี้เนี่ยไม่ควรทำนะจ๊ะเข้าใจไหม
เข้าใจแล้วครับ
ความฝัน
นี่มันอะไรกันคิดได้ ก็แค่เด็กสนๆเล่นกันไม่ใช่หรือ
<laughs> พวกมนุษย์มันหลอกหัวหน้าได้สำเร็จเลยแหละสิจริงๆแล้วเด็กพวกนี้กำลังฝึกทำความฝันให้เป็นจริงอยู่ต่างหากละครับหัวหน้า
ฮะความฝันเหรอ
ใช่แล้วครับ ถ้าเราฝันเห็นอะไรก็สามารถทำให้มันเป็นจริงได้นะครับคิดดิ
ถ้างั้นแล้วก็ต้องฝันว่ายึดครองโลกได้แล้ว
พอตื่นขึ้นมาก็
พอตื่นขึ้นมาโลกก็จะเป็นของเรายังไงล่ะ
ว้า ยอดเยี่ยมกระเทียมดอง <laughs> คิดเด้เอาละพวกเรา นอน
ครับผม
สวัสดีครับ
อ้าวเด็กๆมาหาคิดเด้เหรอจ๊ะ
แล้วทำไมวันนี้คิดเด้ไม่ไปโรงเรียนคะ
คิดเด้ป่วยหรือเปล่าครับ
คิดเด้น่ะเหรออ๋อนอนยาวมาตั้งแต่เมื่อคืนแล้วล่ะจ้าตัวก็ไม่ร้อนนะแต่ปลุกเท่าไหร่ก็ไม่ยอมตื่น หนูมาก็ดีแล้วฝากดูคิดเด้แป๊บหนึ่งนะป้าจะออกไปซื้อของแป๊บเดียวเดี๋ยวป้ามานะ
อ๋อ
<laughs> เพิ่งได้เลขเด็ดมานะจ้า
อืม โอ้ อ๋อ อืม
อาคิดเด้เขาแปลกๆนะทำไมถึงได้นอนได้นานขนาดนี้อ่ะ
อย่างงั้นเราก็อย่ารบกวนเลยเนาะ
ดีดีโอ้ย
อ๋อยา
ไม่ใช่สิ
ฮะ
คิดเด้คิดเด้ตื่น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 ได้แล้ว
โอ้โห ดังขนาดนี้ยังไม่กระเทืองเลยนับถือในพลังยุคจริงๆ
ยิง คิดเด้ยึดโลกไม่ได้แล้วยอมแพ้ซะเถอะเจ้าพวกมนุษย์โลกนี่แน่
ไอ้ยาขยับตัวไม่ได้
เล่งอ่ะเดี๋ยวอ้วนช่วยนะนี่นะนี่แน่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 ไอ้ยา
ทำยังไง ก็ไม่มีทางช่วยได้หรอก
เจ้าพวกมนุษย์ต่างดาวมารังแกเพื่อนปอนเหรออย่างนี้ต้องแปลงร่างเป็นไอ้แมงสาบโอ้ย
มัวแต่เก๊กท่าเยอะฮะ
ต้องเจอท่าไม้ตายมังกรพังงฟ้าก
ะเลียงพังปี
ฝีมือมันร้ายกว่าที่คิด
เป็นฝ่ายปกป้องโลกแพ้ตลอดไม่สนุกเลยปอนไปเป็นฝ่ายบุกยึดครองโลกบ้างดีกว่า
ฮะ ได้ไง ปังปอนเป็นมนุษย์โลกก็ต้องปกป้องโลกสิ ฝ่ายที่ต้องยึดครองโลกคือมนุษย์ต่างดาวอย่างคิดเด้ตั้งหากเล่า ฮ่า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  แกไอ้โอ้ย ยื้อ ขยับไม่ได้โอ้ยแย่เลยงานนี้เงย อ้าวฝันไปเหรอเนี่ย
ต้องเป็นมนุษย์ต่างดาวเหรอถึงจะยึดครองโลกได้
เอ๊ะเดี๋ยวยังงงชีวิตอยู่ ใช่
อ๋อ คิดได้เป็นมนุษย์ต่างดาวนี่เองก็เลยมายึดโลกได้
ฮะ รู้ได้ไง ความแตกแล้วล่ะเนี่ย
งั้นตาต่อไปปอนเป็นมนุษย์ต่างดาวบ้างจะได้อยู่ฝั่งยึดครองโลกกับคิดเด้นะ
หมายความว่า ปังปอนจะช่วยคิดเด้ยึดครองโลกอย่างนั้นล่ะ เอาไงดีเอาไงดี ปังปอนรู้ความลับของคิดเด้ซะแล้วแต่ทำไมไม่ต่อต้านแถมยังจะช่วยคิดเด้ยึดครองโลกซะอีกแบบนี้คงต้องปรึกษาหัวหน้าซะแล้ว
อ้าวคิดเด้ฝันว่ายึดครองโลกได้สำเร็จแล้วเหรอ
อ๋อมนุษย์ต่างดาวจริงๆด้วย
ไอ้ยาหน้าตาน่าเกลียดมากเลย
อัปลักษณ์สุก
เฮ้ยนี่มันอะไรกันคิดเด้เจ้ามนุษย์พวกนี้รู้ความลับของเราแล้วหรือ
หรือว่าคิดเด้ถูกจับเป็นตัวประกัน
ไม่ใช่อย่างนั้น
แล้วก็หมายความว่าเฮ้ยคิดเด้จะแปรพักไปอยู่กับพวกมนุษย์แล้วสินะ
เอาเดี๋ยวมันไม่ใช่
บอกพวกมนุษย์ไปหมดแล้วสิว่าเราส่งคิดเด้ไปสอดแนมเพื่อที่จะยึดครองโลกมาเป็นที่อยู่ของพวกเราเพราะว่าดาวคิดไม่ออกของเรากำลังจะแตกแล้ว
ยัง
ตัดการสื่อสารไปเลย
ครับผม
ยังไม่ได้บอกอะไรเลยคิดดิ
นี่ไอ้ยาคิดเด้เป็นมนุษย์ต่างดาวจริงๆด้วย
แถมมีพวกหน้าตาน่าเกลียดอีก
จะมายึดครองโลกของเราด้วยโอ้ยอย่าเข้ามานะอะโจโจเชอ่า เอ้ยเอ้ยเอ้ย
คิดเด้ คิดเด้เป็นมนุษย์ต่างดาวจริงๆเหรอ ดาวของคิดเด้กำลังจะแตกแล้วคิดเด้ก็จะมายึดโลกของเราใช่หรือเปล่าอะ
นั่งไง
ไอซีเลียว
แต่คิดเด้ถูกหัวหน้าตัดการสื่อสารไปแล้วนะ
จริงด้วยนะอย่างนี้ก็ไม่มีพวกมาช่วยเลี้ยวสิเสกลา
ไม่ใช่
คิดเด้ไม่อยากยึดครองโลกนี้แล้วแหละ
คิดเด้
ถ้านอนฝันแล้วทำให้กลายเป็นจริงได้คิดเด้จะฝันให้ดาวคิดไม่ออกกลับมาเป็นเหมือนเดิม
เดี๋ยวสิคิดเด้นอนฝันไปก็ไม่ทำให้เกิดอะไรขึ้นหรอกนะ
อาปังปองใจไร้จังเลย
ความฝันไม่ใช่ความจริงซะหน่อย ถ้าอยากให้มันเป็นจริงก็ต้องลงมือทำสิไม่ใช่นอนฝัน
ฮะ
ต่อไปพวกเราจะช่วยคิดเด้หาวิธีจะทำให้ดาวของคิดเด้กลับเป็นเหมือนเดิมกันใช่ไหมพวกเรา
ใช่เลี้ยว
โอ้ยทุกคน แหมงั้นช่วยปิดเรื่องนี้ไว้เป็นความลับเฉพาะพวกเราลับซีเคร็ตนะ
เอ้าแล้วป้าเมาล่ะ
ป้าเมาไม่ใช่มาลุกต่างเราด้วยเหรอ
ป้าเมาก็หน้าตาคล้ายๆพวกคิดเด้อยู่นะจริงหรือเปล่าล่ะ